สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแกะพัสดุนะคะ อี พี หก ค่ะ เราได้ทำการสั่งมาจาก Lazada นะคะ เป็นพวกสติกเกอร์เครื่องเขียนนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะ เราได้ทำการเปิดแล้วนะคะ เพื่อที่จะเช็คของว่าของนั้นครบหรือเปล่าค่ะ ขออนุญาตเทเลยนะคะ อย่างแรกที่เราสั่งมาคือกระดาษอย่างนี้นะคะ เอาไว้เขียนจดอะไรต่างๆนานาค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ แล้วก็พวกกระดาษโน้ตที่มันกางออกมาเป็นเล่มๆเนี่ยค่ะ มีหลายลายมากเลยค่ะ แล้วก็ที่คั่นหนังสือแม่เหล็กค่ะ แล้วก็ที่ใส่หัวดินสอค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ สุดท้ายนี้ก็สติกเกอร์เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ